ไอ้ที่ เออขอโทษ
สวัสดีครับ คนบนเครื่องชื่ออะไรเหรอครับได้ยินหรือเปล่า
ชื่อคอนค่ะ
โอ้เสียงเป็นไรอะ
สวัสดี สวัสดีครับนาลีนะคะ เอ้ยนาลีเฮียอะไรวะ
นาลีนะ
นาตาลีนะคะ
นาลีดาวทวิตปะ
เฮ้ยไม่งมีแต่คนเรียกงี้อ่ะ แม่งขนาดคนในโรงเรียนเรียกนาลีกีเหล็กเลย เออ
ใช่ไหมล่ะคนคนนี้ใช่ปะใช่คนนี้ไหมอะ
ไม่ใช่
และชื่ออะไรครับ
ชื่อนาตาลีครับพ่อชื่อมิสเตอร์ลีฮะแม่ชื่อมลฤดีครับ
ตระกูลลิงเหรอ
อุ๊ยแรงมาก อีเหี้ย
ไหนลองเช็คดิลองเช็คดิ
ลองมาได้ค่ะไม่ใช่ลิงครับ
อยากฟังไงครับเราไม่ได้แล้วครับ
เจี๊ยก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  เหนื่อยวะ
เหนื่อยอะไรอะถ้าเหนื่อยก็พักถ้าไม่รักก็พอ อืม
เหนื่อยก็พักไม่รักก็พอ
ใช่
เลิกโง่ได้แล้วเขาไม่รักอ่ะ
บอกใคร
จะพยายามทำไมวะ บอกตัวเอง
อ๋อดีแล้วบอกตัวเองอะ
รักที่ดีคือรักตัวเองนะฟ้านะ
รักที่ดีคือรักรักที่ดีคือรัก
เอ้ย ฟ้าเฮียอะไรนาลี
รักที่ดีคือรักป๊าป๊าไง
เออรักที่ดีคือรักฟ้า
รักป๊า
ฟ้ามัน ฟ้าชอบเปย์ผู้ชายด้วย
รักป๊า
รักนาตาลี
รักป๊าไง
ฟ้า
อะไรนะ
อะไรวะ
ก็รักป๊าไง
ฟ้าเฮียอะไร
เอ้าเราไม่ได้เป็นพ่อลูกกันเหรอ
เขาลูกอะไรเออ
อะไรอ่ะเอ้า ดูสิดูสิ
อะไรลุง ลุงเอออะไร
ก็เป็นพ่อสิ
พ่อมึงอ่ะ
เอาทำไมอ่ะ เอาไม่อยากเป็น
เอาคนเดินทำไมอ่ะเออปะลุง ขาดความอบอุ่นเหรอเมียไม่รักเหรอ ฮะ
เมียไม่ได้เมียไม่รักครับเมียไม่มี
<laughs> ไม่มีใครเอา
อุ้ยโดนตบ อุ้ย ลาดน่ะดูสิอู
ไม่ มีใค้รเอา
ลาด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 
ไม่มีใครเอา
มึงไม่ต้องตอกย้ำขนาดนั้นก็ได้เหี้ย
อย่างชอบเลย
อ่า ชอบเหรอเฮ้ยเขินว่ะไอ้เหี้ย
อืม ไม่ได้ชอบลุงไม่ต้องเพ้อเจ้อ
แก้ม
ตื่นได้ละ
ครับ
เอา
โอ้แล้วจะปามาทำไมอ่ะเอ้ยปาใจมาให้เราหรือเปล่า
ปาระเบิดครับอย่าเอ่อลุง อย่าเอ่อได้ปะ มันใจตรงไหนอะนะมันระเบิดปะน่ะ โอ้ย โอ้ไม่ไหวเลยหลงตัวเองเนี่ย
ใจ ใจสลายอ่ะ
อืม
แล้วเมื่อไหร่จะเรียกป้าหึ
ปล่อยแม่งให้พังไปเลยใจอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ แล้วถามว่าเมื่อไหร่จะเรียกป้าครับหึ
ชาติหน้าตอนบ่ายๆนั่นแหละ
ทำไมชาติหน้าตอนบ่าย
หาแม่ให้ได้ก่อนอันดับแรก
ๆแล้วจะหาแม่จากที่ไหนก็อยากมีลูกก่อนไงเดี๋ยวค่อยหาแม่ไง
ไม่เอาอ่ะ ดูแลตัวเองให้ได้ก่อนค่อยไม่อยากมีลูก
ดูแลได้ครับ ดูแลได้แล้ว ดูแลแบบโคตรดีเลยอะอ
แม่ดูแล
ยากดูแลลูกอะไรอย่างงี้
ไม่ต้องอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ลูกก็โตแล้วเนี่ยโตเป็นดูแลตัวเองได้อยู่
อ๋อก็ลูกยังไม่โตไงเผื่อแบบ ลูกแบบขาดความอบอุ่นไงอดอุ่น
อืมกูว่าแล้วค่ะความอบอุ่น
ใครขาดความอบอุ่น ทำไมออกเสียงไม่ได้อ่ะ
ฮะ
อบอุ่น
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 ใช่อบอุ่น ตัดออกคัดคัดคัด
อบอุ่นนี่ขอไปซบได้ปะ
อะไรวะ อะไรลุงเล่นไรลุง ลุงเล่นไร
เล่นเกมไง
ไม่เมื่อกี้พูดไร
เปล่าก็พูดแบบเออ เฮ้ยคนไปยืนอยู่ตรงนั้นอะ
เฮ้ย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  นี่ก็ไม่ได้ตึงหรอกยิงไก่นะเมื่อกี้
ทีตัวเองอ่ะ
อะไร ฟ้ายิงนักแข่งเว้ยเมื่อกี้
นักแข่งทีมอะไร
อะไร
นักแข่งทีมอะไรครับ
ทีม ทีมอะไรวะ
มีคนมา
ไม่รู้ชื่อทีมเลยดิ อีโวดีสปอร์ต
ไม่ยิงหัว
อู้ลาดอ่ะอุตส่าห์ยิงไปตั้ง
โอ้ยังไม่ได้ยิงเลย
ศูนย์อ่ะ
ท้อว่ะ แล้วเมื่อไหร่จะเรียกป๊าป๊าคะหึ ทำไมหนูดื้อจัง
โอ้ จะเรียกตอนที่พี่ดูแลตัวเองได้
ก็ดูแลได้แล้วไงก็อายุ19แล้วไงเนี่ย
อายุ19แล้วยัง เอิมอะไรดีวะ คิดไม่ทันอะ
สมองเบลอหรือเธอไม่ชัดเจนอ่ะ
ไม่มีใครอยากชัดเจนแล้ว
ทำไมอ่ะ ไม่มีใครเอาหรือเปล่า
หมายถึงตัวเองหรือเปล่าไม่มีเขา
ไม่หมายถึงหนูไงหนูไม่มีใครเอาหรือเปล่า อยู่ตรงนู้นนะ
คอยดูคอยดูคอยดู เอายิงไม่โดน
แยกกันแยกกัน
พูดอะไร
แยกกัน
เออ
ล้มหนึ่ง
ผีโอ๊ยโอ๊ย เนี่ยยังปกป้องลูกตัวเองไม่ได้เลยอยากมีลูกอ่ะ ปกป้องได้ยัง
นี่ไงก็มาปกป้องแล้วไงเนี่ย
ปล่อยให้ดาวอ่ะ เนี่ยปล่อยให้ดาวอะแล้วอยากมีลูกอ่ะโอ้
คานมา คานมาเห็นไหมป้าปกป้องหนูได้
ปกป้องไม่ได้เมื่อกี้ปล่อยให้ดาว
ไม่ก็ปกป้องได้ไงก็แบบหนูวิ่งไม่ดูตาม้าตาเรือไง
ถ้าอยาก ปกร้อง อุ๊ยแรงมาก อุ๊ย
แล้วหนูดูไหมล่ะเวลาหนูวิ่งอ่ะ
จะมีพ่อทั้งทีเราก็ต้องหาพ่อที่มันดีๆหน่อย
ก็นี่ไงดีที่สุดแล้วพ่อเสือ
ไม่ใช่หาพ่อที่มันเจ้าชู้
ไม่มีไอ้วอนะ
เดี๋ยวมันจะติดเชื้อจากพ่อมัน
พ่อไม่ได้เจ้าชู้พ่อไม่ได้เจ้าชู้ต้อง
พ่อไม่ได้เจ้าชู้แต่พ่อเมียเป็นสิบ
ไม่ได้มีใครไม่มีใคร
เอาเลยเอาเลยยัดยัด ยัดยัดเลยยัดเลยกลัวอะไรพ่อ ใจกล้าเลยดิ
ตายแล้ว
โอ้
ไม่ได้ตึงอะไรหรอกมันอะ ไม่หมายถึงมึงอะ
โหพ่อรัก ของอ่ะ
ถึงมึงอะไม่ได้ตึงอะไรหรอก
มาเป็นพ่อยังจะมาลัดของ
ไม่ได้ลาดก็แค่เก็บของไง
ลัดของอ่ะลัดของ
แล้วยิงตายเองไหมล่ะ
ยิงของเอ้ย แย่งของยิงของที่อะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุย
ท้อแบบ ทำไมแบบอยากมีลูกแบบดีๆอะไม่อยากมีลูกเออๆแล้วอะจริง
อุ๊ย นี่แหละดีสุดแล้วเนี่ย
ๆดีตรงไหน
เออ แล้วจะมาขอให้เป็นลูกทำไม
ก็อยากได้เป็นลูกไง
อะแล้วอยากมีลูกดีๆไม่ใช่
ก็แบบอยากมีลูกลิงอะก็ชื่อนาตาลีไม่ใช่เหรอ
เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก ชนเผ่าลิง ลิงลม อ่ะเอาเอา
ครอบครัวชื่ออะไรแล้วนะขออีกทีนึง
นาตาลี มิสเตอร์ลี มลฤดี เฮ้ย
ไม่ได้ลาด
จะมาแย่ง damage ทำไม
ลาดก็ผิดแย่งดาวมีช่วยยิงก็ผิดหรอ ใช่สิ
โอ้ยไหวอยู่แล้วแหละ
ใช่สิก็เป็นเสือมันผิดทุกอย่างอยู่แล้วนี่ อืม
เออ ผิดตั้งแต่มาให้เป็นลูกแล้วเนี่ย มันมามันมามันมา เอออย่ายิง อย่ามา อย่ามาทำลิงกิง ป่ะ
อะไรนะ
เดี๋ยวโดนลิงงับคอนะ
จะงับทำไม
ก็มาทำลิงกิงกองมาลาด damage คนอื่นอ่ะ
โอ้ท้อว่ะ ก็ล้านไม่ได้หรอแบบยิงช่วยอะไรอย่างงี้ไม่ได้หรอ อ่ะเดี๋ยวถ้าเจออีกจะปล่อยให้ยิงคนเดียวจะปล่อยให้ตายกูไม่ชุบด้วย
ไม่ได้ เอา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 การที่คุณพูดแบบนี้ เฮ้ยมีคนเหยียบกับระเบิดโคตรโง่
ที่ไหนอะ
เฮ้ยแป๊บนึงฟ้าตั้งไว้ตรงไหนอ๋อข้างบนนี้ ไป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 
ไปอยู่นั่นไงนั่นไง
ไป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  let's go โอ้ลาดอะมันอุตส่าห์เหยียบกับระเบิดฟ้าไปก่อนละไม่งั้นอะพี่ยิงไม่ตายหรอกเว้ย
ยัง พี่เหรอ
ลุง
ทำไมไม่เรียกป๊าป๊าฮะ เป็นอะไรหรือเปล่า
ป๊าเฮียอะไร
ทำไมไม่อยากเรียกป๊าป๊าหน่อยหรอ
แม่
ทำไมอะแบบ
เรียกเรียกลุงก็เคืองปากละ
ทำไมอะฮะตระกูลลิงเป็นอะไรหรือเปล่าตะกิน
ไม่เรียกว่าไอก็บุญแค่ไหนเนี่ย
อะไรนะ
ไม่เรียกว่าไอก็บุญแค่ไหนแล้ว
I love you หรือเปล่า
ไอเฮียแบบนะ
มีข้างหลังไปปะมีไอ้เหี้ยตู่
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวโดนจับนะ
ไม่เป็นไรก็เราแบบไปอยู่ด้วยกันไง ข้างล่าง
ไม่เอาไปคนเดียวเลย
ทำไมอ่ะก็แบบไปด้วยกันไง
ไปก็ไปเถอะ ไปได้หรอกเด้อ ไม่ชอบกินข้าวแดง
เอาก็มากินข้าวแกงข้างทางกันก็ได้เอาจริง
ไม่กิน เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนยิง
เกินไป ไหนบอกจะปล่อยให้ยิงไง
นี่ไงปล่อยให้แล้วเนี่ยมายิงดิ
นี่ไงเป็นแบบนี้แหละมันจะโสดตลอดชีวิต เพราะมีเมียแล้วก็ไปรัด damage เมียไปรัดคิวเมียไง ก็เลยไม่มีใครคบ
มันไม่เกี่ยวกันไหมล่ะ เนี่ยมันอยู่นี่
เขาไม่อยากเอาไปทำ เขาไม่อยากเอาไปทำเป็นพ่อพันธุ์หรอกเพราะว่ารัดคิวแฟนตัวเอง
คืออะไร
ถ้าเป็นหนูหนูก็ไม่เอาไปทำพ่อหรอกเพราะว่ารัดคิวลูกแต่ อยู่ไหนวะอู้เนี่ยพอเจอคนก็ไม่บอกอ่ะ
นี่ไงมันอยู่นี่ไงก็บอกเลยว่ามันอยู่นี่
ไม่ได้ยินขอโทษ
หูตึงอ่ะน้องลิงกังหูตึงจัด
ไอ้เหี้ยลิงลมเว้ย
อ๋อเรียกว่าลิงกัง
อ้าว
ไป
สวยสวยสวยอุ้ยอุ้ยที่หนึ่งว่ะไอ้เหี้ยฟ้าโคตรแบก
ที่หนึ่งด้วย อุ้ย
อู้ number one number god อ่ะ
ไม่ให้กูอวยตัวเองบ้างเลยอ่ะ
ฟ้าแม่งตึงสุดอุ้ย ดู damage กับ kill ดิ อุ้ย
ไม่ได้ลาดนะยิงช่วย
อุ้ย
ผมยิงช่วยนะเมื่อกี้เนี่ยผมไม่ได้ลาดนะจริงๆจากใจ
ดู damage กับ kill ดิ
อะไรก็ damage ก็ยิงไม่ได้เองแหละอืม
<laughs> 9 kill ทำไม damage น้อยจัง
ก็คนมันตึงไงต้องเข้าใจว่าแบบ
โอ้โหจ้าโอ้จ้า
no one no god อะไรอย่างงี้
ไม่ตึงพอไม่ให้เข้าชมเอ๊ะ เฮียอะไรวะ ไม่ให้เข้าชนเผ่าละ
ชนเผ่าลิงกังนั่นเหรอ
ลิงลม
อ๋อโอเคลิงลม
โอ้ยมาลิงกงลิงกังอะไรอันนั้นชนเผ่าตัวเองหรือเปล่า
ไม่มี
<laughs>
ไม่มีครับไม่เลย
ไอ้ลิงกัง
มึงอะลิงกัง
และ ไรลุง
ลองเจี๊ยกดิลองเจี๊ยกดิ
เจี๊ยก แล้วก็พี่บอกว่าร้องเจี๊ยกก็เจี๊ยกเดียว
เออแจ๊กแจ๊กแจ๊ก
ด้านลิง
ไอ้
ร้องไปด้วย
ไม่
ไอ้ลิง
ไม่ใช่ครับ
จาลั่ว
หล่อจะตายแค่เป็นลิงได้ไงอ่ะอืม
หล่อสุดในชนเผ่าลิง
สรุปจะมาเป็นลูกลิงให้เปล่า
ไม่เอาอ่ะ
ทำไมไม่อยากให้มาเป็นลูกลิงเหรอแบบพอลิงก็แบบอยากเรียกป๊าป๊าไงอยากได้ยินแบบลูกลิงเรียกป๊าป๊าไง
ไม่ต้องอยากได้ยินหรอก เริ่มไม่ต้องถามว่าทำไมนะเดี๋ยวด่านะ
ด่าว่า
เสลอ
โอเค ทำงานได้
เค ไม่มีสิทธิ์อย่ามางอนได้ปะ
เออกูไม่ได้งอน
<laughs> ฮิฮิฮิ
ไม่ พ่อชื่ออะไรนะ
โอ้พ่อชื่อมิสเตอร์ลี
แม่ชื่อ
มนฤดี
ลูกชื่อ
นาตาลี
ตระกูล
เพราะเราคือชนเผ่าลิงลม สนใจไหมล่ะใครอยากอยู่ก็มาได้นะ FC พี่เสือ แต่ต้องมา ต้องไปเปลี่ยนชื่อให้คล้องกันก่อน
ให้เหมือนน้องนาตาลีใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเค